ด่วนครับด่วนที่1ไร่ราคา 490,000 บาทเท่านั้น อยู่ที่บ้านหมี่ลพบุรี ถนนจากลพบุรีไปจันเสนไปนครสวรรค์ไปตาคลีทางด้านโน้นนะครับ วิ่งคันคลองมาแล้วก็มีถนนเลี้ยวเข้ามาที่พื้นที่ของเรา น้ำไฟครบ เรียกว่าที่สวยงามสมบูรณ์แบบราคา 490,000 บาท 1 ไร่ 1 ไร่ 490,000 บาท ถ้าท่านจะดูพื้นที่หรือว่าจะไปดูพื้นที่จริง ท่านเข้าที่แลนด์แมปแล้วใส่เลขที่โฉนดเข้าไป ท่านไปดูพื้นที่ได้ ติดต่อ 0656252341 พื้นที่ 1 ไร่ ราคา 490,000 บาท ด่วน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 